สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกัน แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาร้องเพลงนะ จะมาขับเสภา ขุนช้างขุนแผนนะคะเป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะฮะตอนขุนแผนขึ้นเรือนขุนช้างนะจะมาดูว่าขับเสภาเนี่ยเขาขับกันยังไงนะฮะ เออ โจรลงกลางชานร้าน ดอกไม้ ของคุณช้างปลูกไว้ อยู่ดาด เดือน รวยรถเกสร เมื่อค่อนคืน ชื่นชื่นลมชายสบาย ใจ กระถางแถวแก้วเกตพิกุลแก้มยี่สุนแซมมาสังดัดดู สวัย สมรัต ดัดทรงสมละไม ตะขบคอยคัดไว้จังหวะ การ ตะโกนาทิ้งกิ่งประกับยอดแท่งถ้วยทอดอินพรม นม สวรรค์ บางผลิดอกออกช่อ ขึ้นชูชัน แสงพระจันทร์จับแจ่มกระจ่าง ตัง โอเค